สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง ลาวสามัคคีนะคะทุกคนวันที่ 6 กันยายน 2567 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ก็ให้ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะพี่น้องคะทุกคนเรามาดูวันที่ 5 ก่อนนะคะ ค่อยไปตามวันที่ 6 เนาะค่ะ สำหรับวันที่ 5 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข 0 และเลข 9 ค่ะทุกคน มา 90339 วันนี้จะจับคู่หลุดหมดเลยนะคะ 03บ่ได้จับให้พี่น้อง 93 ก็บ่ได้จับให้พี่น้องค่ะ 9339 ก็มิดจัดค่ะทุกคน วันนี้ตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง 0 และ 9 เนาะค่ะทุกคนค่ะเสียดายเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะทุกคนเมื่อ คู่วันที่ 4 จับให้เฉยนะคะทุกคน 39 คู่ที่ชอบเฉยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เมื่อเขาวันที่5ซ้ำพี่น้อง 9339สั้นแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยนะคะ เลขเด่นประจำวันเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนวันนี้0มานะคะ พี่น้อง5หลุดจ้ะ ค่ะทุกคนมาดูวันที่ 6 นะคะ ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะสำหรับวันที่ 6 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่ 9 และ 4 นะคะทุกท่าน มาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคน 9 นะคะ 90 96 99 94 4 นะคะทุกท่าน 41 40 43 47 ค่ะพี่น้องค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ 9449 นะคะ FC ชอบ FC ตามได้นะคะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่วันนี้ใจชอบ 9669 ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้ ถ้าพี่น้องว่ามักก็ผ่านได้จับคู่ใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน สำหรับเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ อยู่ที่เลข 6 และเลข 1 เลขเบิ้ลประจำวันคือ 66 กับ 11 นะคะ 6 กับ 1 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคนประมาณนี้เนาะค่ะ สมมุติว่าวันนี้นะคะ ใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลย บางคู่ใจก็ไม่ได้จับให้บางคู่ก็จับนะคะ ตัวอย่างเช่น เด่นแยกอยู่ที่ 9 และ 4 เด่นประจำวันอยู่ที่ 6 และ 1 เป็น 9669 นะคะ จับให้อยู่ก็ 9119 ไม่ได้จับถ้าชอบก็ตามนะคะ 4 ค่ะ 4664 นะคะ 4114 4664 ใจกะบริจับให้นะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้นะคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 6 กันยายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ